ขอเจริญพรท่านทั้งหลายวันนี้มาเยี่ยมไวยาวัจกรของวัดธรรมาภิมุขไร่ป่า กงเหวยชัมปติ นะซึ่งหลายคนถามว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่พระไปเยี่ยมบ้านโน้นไปเยี่ยมบ้านนี้คนเฒ่าคนแก่ ถามว่ามันใช่กิจของสงฆ์หรือไม่อาตมาก็ตอบว่าถ้าจะตอบว่าเป็นกิจสงฆ์หรือไม่ใช่กิจสงฆ์เนี่ยจะไม่ตอบเรื่องนั้นแต่จะตอบว่า เมื่อผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้เมื่อยามที่กงยังไปวัดไหว กงไปดูแลวัดไว้ให้เราไปปลูกสร้างร่างที่มุงแดดกันฝนให้กับเราก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำ นะนำภัตตาหารไปถวายพระดูแลธรณีสงฆ์มาและวันนี้เราได้อยู่ได้ใช้ได้ฉันก็เพราะคนแก่เหล่านี้ และเมื่อคนแก่เหล่านี้ไปวัดไม่ได้ อาตมาจะไม่รอให้ลูกหลานโทรไปบอกว่ามาปลงศพพ่อด้วยรดน้ำศพพ่อแต่จะมาตอนที่ยังมีลมหายใจมาให้กำลังใจดีกว่าที่จะรอให้ถึงวันนั้น ท่านทั้งหลายวันนี้ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่นอนติดเตียงอยู่ตามบ้านอีกมากนักที่ยังรอกำลังใจแค่ไปเยี่ยมเล็กๆน้อยๆไปให้กำลังใจไปพูดไปคุยบ้าง อย่างน้อยก็ทำให้ โยมได้นึกถึงว่าครั้งหนึ่งก็เคยไปสวดมนต์อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาด้วยกันไปถวายภัตตาหารอิมานิมะยังพันเตด้วยกัน ต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้ได้นึกถึงภาพเดิมๆที่ไปนั่งต่อหน้าพระ ซึ่งก็จะทำให้กำลังใจคืนกลับมา จึงขออนุโมทนากับทุกท่านที่ไปเยี่ยมคนป่วยตามบ้านต่างๆและผู้ป่วยอย่าได้น้อยใจอย่างน้อยๆก็ยังมีลูกหลานที่คอยดูแลหรือว่าใครที่นอนโรงพยาบาล ก็อย่าได้เกลี้ยกล่อมโมโหพยาบาลเมื่อทำได้ไม่ได้ดังใจ เพราะว่าพยาบาลไม่ใช่ลูกสาวเราบางทีลูกสาวเราที่บ้านด้วยซ้ำอาจจะยังไม่ได้เช็ดเนื้อเช็ดตัวมากเท่ากับพยาบาลที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำจึงได้บอกไว้ว่าวันนี้ทั้งคนเยี่ยมก็ดีทั้งคนป่วยก็ดีเราเห็นใจซึ่งกันและกันนับว่าเป็นการส่งต่อความดีที่สืบต่อมาจากพระพุทธเจ้า ธรรมะวันนี้ขออนุโมทนาให้เราทุกท่านจงประสบความสุขและความเจริญหายป่วยโดยเร็ววันหายป่วยโดยเร็วไวมีความสุขความเจริญตลอดไปด้วยกันทุกๆท่านขอเจริญพร
สาธุ